กับข้าว บ่ได้มาซื้อโดนแล้วพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ โอ้ บ่ได้มาโดนแล้ว
จ้า
ยากหลาย ยากเวียกยากงาน
นี่หมกปลาซิวแก้วเนี่ย
หมกปลาซิวแก้ว
หนึ่งไก่ใต้น้ำ อ่อมบักหอย ซุปบักเขือ ทอดปลา ลาบหมู
วิธีแก้ไขนี่ท่านให้ลุงกับ
อ่อมหอย 20 บาท
แต่คือว่าลาบหมูอยู่ไส
เดี๋ยวลาบหมูเพิ่น
<laughs> ยังบ่ทันมา
เพิ่นกำลังตัก
อ๋อ
นี่หนึ่งไก่ใต้น้ำค่ะ 20 บาท
หนึ่งไก่ใส่น้ำ
หนึ่งไก่
อ๋อ นี่อันอ่อมไก่ อ่อมหอยใส่น้ำ
เออ อ่อมหอยใส่น้ำ
เป็น 40 บาท
เก็บไว้บนกุฏิ
อันนี้หมกอิหยังกัน
มีการทำพิธี
เดี๋ยวลาบหมก
อันเดียวกัน
แก้ว ลาบมันคนละใบตอง
อ๋อ คนละใบตอง
จ้า หมกปลาซิวแก้วใส่ไข่มันๆ เลย นี่ปลาแดก นี่ส้มผักบุ้ง ซุปบักเขือเนี่ย
หลังจากได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสมภารแล้ว เหตุการณ์
เออ มา เอามา เอามา ข้าวเหนียวพร้อม
คืนสู่ความเป็นปกติสุขอีกกำรบหนึ่ง
ส้ม
แต่ข้าก็ยังอดรู้สึกเสียวสันหลังไม่ได้ ปลาแดกบอง เวลาเข้าห้องน้ำอาบน้ำทีไรเป็นต้องนึกถึงสภาพอันน่าหวาดเสียวของตาแปะแก่ทุกทีไป
อ่อมหอยใส่น้ำ
อ่อมหอยใส่น้ำ
ที่นายเกเป็นคนเล่าให้นายเหม เพื่อนเกลอสมัยเรียนชั้นประถมฟัง ก็เป็นเวลาผ่านมาหลายสิบปีเต็มทีแล้ว
ลาบหมูบ่ทันแล้วอยู่
เองตอนนี้ก็อยู่ในวัยไม้
ถ้าลาบหมูแล้วเอาลาบหมูเด้นี่ ลาบหมูบ่ทันแล้วซื่อ โอเค
ให้ลูกหลานได้ฟังถึงเรื่องสยอง
ซุปบักเขือพี่น้อง
ที่เพื่อนของตัวได้ทำที่เรียน
ซุปบักเขือ ไป กินข้าวกัน เด็กน้อยเข้าโรงเรียน นี่มาแล้วครับพี่น้องมา ซุปบักเขือ เนียนบักเขือนั่นล่ะ ใส่ผักติ้วครับ ผักติ้ว บ่ทันออกปานใดดอกผักติ้วก็ได้ ส้มพออำลำดีๆ อยู่ ผักติ้ว ฮะ ถ้าแม่นซุปใส่ปลาทูหรือปลาข่อนี่แซ่บคักเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีแต่บักเขือล้วนๆ ทั้งเบิดนี่ 30 บาทครับพี่น้อง ผักสะระแหน่ แซ่บของเพิ่นอยู่ครับ คุยมันคำใหญ่ๆ โลด <laughs> ถุงนี้ 20 บาท กับข้าวเหนียว 10 บาท เป็น 30 บาทครับพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นให้ผักติ้วมาให้พร้อม แซ่บของเพิ่นอยู่ แซ่บอยู่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกัน ซุปบักเขือ เนียนบักเขือ นั่นล่ะ อันเดียวกันนั่นล่ะ มื้อนี้บ่มีเนื้อ มีแต่ผักล้วนๆ <laughs> ทั้งผักติ้ว ทั้งบักเขือ ทั้งบักพริกนะครับ <laughs> เอา กินพออยู่ครับพี่น้อง เลขก็บ่ถืกหรอก จักปานใดสิถืกเลขนำเขาจักเทื่อ ความหวังเล็กๆน้อยๆของคนทำงานเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ